อัปเดตล่าสุดพายุแรงถึงโซนร้อนแล้วชี้เป้าพื้นที่รับฝนวันนี้พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักต่อเนื่องรับมือเส้นทางสภาพอากาศแปรปรวนปลายฝนต้นหนาวฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 วันนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของพายุว่าจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดจะส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยของเราหรือไม่พร้อมทั้งติดตามอากาศหนาวแรกแห่งปีว่าจะเกิดขึ้นในช่วงไหนพื้นที่ใดจังหวัดใดจะได้รับผลกระทบก่อนแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 15 วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใดไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าพายุดีเปรสชันที่อยู่บริเวณฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วได้ชื่อว่าเฟิงเฉินตามโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้คือในวันที่ 19 ตุลาคมพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณประเทศฟิลิปปินส์โดยเฉพาะบริเวณเกาะลูซอนควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางเอาไว้ด้วยนะคะเมื่อพายุโซนร้อนเฟิงเฉินเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงค่ำของวันที่ 19 ตุลาคมและจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือในช่วงวันที่ 21-22 ตุลาคมเข้าใกล้เกาะไหหลำในขณะเดียวกันจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงทะเลจีนใต้เมื่อมวลอากาศเย็นเคลื่อนตัวเข้ามาจะดูดกลืนความชื้นจากพายุทำให้พายุโซนร้อนเฟิงเฉินจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเมื่อเคลื่อนตัวผ่านตอนล่างของเกาะไหหลำในช่วงวันที่ 23-24 ตุลาคมและจะค่อยๆอ่อนกำลังลงจนสลายตัวในที่สุดเหลือเพียงมวลความชื้นไหลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งรวมถึงฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของสปป.ลาวตอนล่างอาจมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งด้วยเช่นกันส่วนบริเวณประเทศไทยของเรานั้นได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมทำให้ความชื้นที่ไหลเข้ามานั้นโดนมวลอากาศเย็นดูดกลืนจึงสลายหายตัวไปอาจมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่โดยรวมแล้วยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าในตอนกลางวันมีลมหนาวพัดโชยทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดวันมีฝนตกเพียงเล็กน้อยบางแห่ง ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายว่าตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะเริ่มลดลงได้สัมผัสกับอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันส่วนในตอนกลางวันบางพื้นที่อาจมีอากาศร้อนอบอ้าวบ้างลมหนาวเริ่มพัดแรงทำให้ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างโดยในช่วงวันที่ 24-28 ตุลาคมลมหนาวจะพัดแรงขึ้นทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันอาจเป็นช่วงเดียวกันที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแต่ยังคงต้องติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่เริ่มพัดแน่ทิศขึ้นบ่งบอกสัญญาณการเปลี่ยนถ่ายฤดูเข้าสู่ฤดูหนาวประกอบกับร่องมรสุมหรือร่องฝนยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเริ่มได้สัมผัสกับอากาศเย็นแผ่วเบาในช่วงเช้าแล้วตอนกลางวันเมฆน้อยแสงแดดจัดทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางที่โล่งแจ้งควรดูแลรักษาสุขภาพพักเข้าที่ร่มเป็นระยะระยะนะคะ เมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในบริเวณภาคใต้เพียงพื้นที่เดียวหลังจากนั้นในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณประเทศไทยตอนบนที่ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและตอนล่างภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้ ส่วนในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะแผ่เพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่สีฟ้าซึ่งเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางในขณะที่บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่แม้พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่สีฟ้าแต่ก็มีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมซึ่งบริเวณดังกล่าวเสี่ยงภัยฝนตกหนักส่วนมากจะอยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของภาคจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส สภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า ตอนกลางวันอากาศร้อน และจะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่าย ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นและช่วงค่ำ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ให้พื้นที่เสี่ยงภัยติดตามรับมือระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 19 ตุลาคมจะเห็นได้ว่ากระแสลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราเริ่มเปลี่ยนทิศทาง โดยพัดเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่แน่ทิศมากขึ้น เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลช่วงปลายฝนต้นหนาว และยังคงมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน โดยกลืนความชื้นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาคม โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนอง 30-40 ของพื้นที่ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง60-70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมตั้งแต่บริเวณตอนบนจนถึงตอนล่างของภาคส่วนมากฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ในขณะที่พายุเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้เมื่อมาเจอกับมวลอากาศเย็นก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับตามที่แอดมินได้แจ้งไว้แล้วในช่วงต้นคลิปบริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปโดยจะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงอย่างชัดเจนในช่วงวันที่ 22 ตุลาคมเนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่แผ่ลึกเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางตอนบนส่งผลทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยและยอดภูจะเริ่มได้สัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวส่วนบริเวณพื้นราบก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นและมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวันในขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยกับมีลมเย็นพัดโชยตลอดวันช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างส่วนบริเวณภาคใต้ตอนบนเริ่มมีฝนลดลงตามไปด้วยในขณะที่บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างยังคงมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งต่อเนื่องยาวๆพ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำให้เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำท่วมขังและน้ำล้นตลิ่งเอาไว้ด้วยจากการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางชุดนี้จะแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 28 ตุลาคมหลังจากนั้นจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกเคลื่อนตัวเข้ามาเสริมปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งจะส่งผลทำให้อุณหภูมิปรับขยับลดลงได้อีกส่วนบริเวณภาคใต้ก็ยังคงต้องรับมือฝนตกหนักต่อเนื่องยาวๆและนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงปลายฝนต้นหนาวที่ยังคงมีความเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในหนึ่งวันอาจมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในตอนกลางวันอาจมีอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองโปรยปลายลงมาขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเป็นสำคัญรวมทั้งให้ติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศและประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไป และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ